ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพ และลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาคและระดับโลก การสัมมนา SEAPAC สองพันยี่สิบห้า เป็นก้าวแรกของความร่วมมือในการสร้าง Physical Activity Hub กิจกรรมทางกายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการรักษาสุขภาพและความสุขของประชาชน ดังนั้นการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในภูมิภาคเป็นสิ่งสำคัญมาก และประเทศไทยได้รับเชิญเป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมสำคัญนี้ ซึ่งมีชื่อว่า Southeast Asia Physical Activity Conference สองพันยี่สิบห้า SEAPAC สองพันยี่สิบห้า งานนี้จัดขึ้นเพื่อเชื่อมโยงองค์ความรู้ทางวิชาการและผลการวิจัยที่จะช่วยสร้างนโยบาย และแนวทางในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้กับประชาชนในภูมิภาคทั้งในระดับบุคคลระดับประเทศ และระดับภูมิภาคและโลก แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้ที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกลับการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้กับประชาชนในภูมิภาคนี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทยและระดับโลก ดรนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมรองผู้จัดการกองทุน สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส กล่าวว่าการสัมมนาครั้งนี้เป็นก้าวแรกในการสร้าง Physical Activity Hub เพื่อเป็นกลไกกลางในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายในทุกระดับ ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญในการเพิ่มการมีกิจกรรมทางกายให้กับประชาชน แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความยากที่จะทำได้การเพิ่มกิจกรรมทางกายให้กับประชาชน ในภูมิภาคนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรม และการมีกิจกรรมทางกายของประชาชน และนี่เป็นสิ่งที่ยากที่จะทำได้เมื่อมีความเหลื่อมล้ำในการเติบโตของปัจจัยเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี ดรนายแพทย์ไพโรจน์กล่าวว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายในภูมิภาค โดยมีการรณรงค์ให้ประชาชนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพิ่มกิจกรรมทางกาย และลดภาวะความเหนื่อยนิ่ง ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี และสุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นในระยะ สิบถึงยี่สิบ ปี แต่นี่เป็นสิ่งที่ต้องมีการร่วมมือระหว่างหลายฝ่ายการสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้น เพื่อรวมตัวของบุคลากรที่ทำงานด้านกิจกรรมทางกายจากหลายประเทศในเอเชียเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และค้นหาแนวทางในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้กับประชาชนในภูมิภาค รองศาสตราจารย์ดรปิยวัฒน์ เกตวงศา ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย ทีแพค กล่าวว่างานนี้เป็นครั้งแรกของการริเริ่มงานสัมมนากิจกรรมทางกายระดับภูมิภาค และมีผู้เข้าร่วมงานจากหลายประเทศ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการรวมตัวของบุคลากรที่ทำงานด้านกิจกรรมทางกายจากหลายระดับ และจะมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นวัตกรรม และแนวทางในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายให้กับประชาชนในภูมิภาค แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความยากที่จะทำได้เมื่อมีความเหลื่อมล้ำในการเติบโตของปัจจัยเสี่ยงต่อโรค เอ็น ซี ดี การสัมมนาครั้งนี้ จึงมีการนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายที่ครอบคลุมสี่ยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยมีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเคลื่อนไหวของทุกคนอย่างเท่าเทียม สร้างค่านิยมทางสังคม และวัฒนธรรม ที่สนับสนุนให้การเคลื่อนไหวเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และพัฒนาระบบสนับสนุนที่เข้มแข็งเช่นฐานข้อมูลงานวิจัย และนวัตกรรม งาน SEAPAC สองพันยี่สิบห้า ยังมีการนำเสนอผลงานวิชาการการประชุมเชิงปฏิบัติการ Workshops และกิจกรรม Innovation Pitching สำหรับเยาวชน และนักวิจัยรุ่นใหม่ เพื่อนำเสนอแนวคิดสร้างสรรค์ด้านกิจกรรมทางกายและหาแนวทางต่อยอดสู่การพัฒนาในอนาคต แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในการสร้างสังคม ที่กระฉับกระเฉง และเท่าเทียม ในระดับภูมิภาค การสัมมนาครั้งนี้ออกแบบภายใต้แนวคิด Healthy Active Meeting เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมได้เคลื่อนไหวระหว่างการเรียนรู้ และสร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วมอย่างกระฉับกระเฉงและสร้างสรรค์ ดรปิยวัฒน์กล่าวว่า SEAPAC สองพันยี่สิบห้า เป็นก้าวสำคัญของการรวมพลังในภูมิภาคเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริม กิจกรรมทางกาย และเป็นเวทีเริ่มต้นของความร่วมมือระยะยาวที่จะต่อยอดสู่การพัฒนาโรดแมปด้านกิจกรรมทางกายของอาเซียน และติดตามความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องทุก สาม ปีเพื่อสร้างสังคม ที่กระฉับกระเฉง และเท่าเทียม ในระดับภูมิภาค และนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากในการสร้างสุขภาพและความสุขของประชาชน ในภูมิภาคการสัมมนาครั้งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการส่งเสริมกิจกรรมทางกายในภูมิภาค และจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาคและระดับโลก เพื่อผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ซี พี โอ สองศูนย์สองห้า ดอท โอ อาร์ จี สแลช